สวัสดีวันเสาร์ ทุกคนไปแอ่วไหนกั๋น ส่วนเฮาก็จะออกไปช้อปปิ้งกั๋นสักหน่อย เซ็นเฟสก็อยู่หน้านี่บ่ดายน่ะ แต่รถติดขนาด บ่ได้โก๋งเข้าห้างสักเตื้อ พอเดินเข้าห้างมา เฮาก็เจอของเซลล์เลย มีตึงรองเท้า มีตึงเสื้อผ้า ต๋าก็ลุกวาวเลยก่ะ ดูพ่อกับน้องฉันมีความใส่ชุดแมทกันไปอีกเด้อ สรุปเข้าห้างมายังบ่ถึง 10 นาที ป้อฉันก็คือซื้อรองเท้าไปละหนึ่งกู้ ส่วนเรากับน้องก็รีบตรงมาที่ร้านเสื้อผ้าเลย ผู้หญิงกับร้านเสื้อผ้ามันเป็นของคู่กันนะเนาะ ก็เดินดูสักหน่อย ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกที แต่ส่วนมากมักจะได้นะ <laughs> อ่ะ ใครเป็นบ้าง เห็นกระจกไม่ได้หรอก มันต้องได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปสักหน่อย ซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็มาซื้อพายสักหน่อย เดินผ่านแล้วก็ใค่อยากกิ๋น แล้วคือน้องน่ากินทุกอย่างเลยไง เลือกไม่ถูก แต่เราเลือกเป็นพายแอปเปิ้ลกับบานอฟฟี่นะทุกคน ราคาน่ารักมาก ชิ้นละ 49 บาทเอง ซื้อพายเสร็จแล้วก็มาเจอร้านเฉาก๊วยนมสด ซึ่งคุณพ่อชอบกินมาก ก็เลยซื้อไปฝากพ่อสักหน่อย เราเดินแยกกับพ่อนะทุกคน พอจะเดินไปหาพ่อ ก็เจอร้านเสื้อผ้าอีกแล้ว จะเดินผ่านเฉยๆได้ยังไง ก็ต้องแวะสิ น้องก็คือโดนตกเสื้อไปอีกหนึ่งตัวจ้า ถามก่อน ป้อจะได้กิ๋นก่อ เฉาก๊วยนมสดอะ แวะติ๊กๆ หันของเซลล์บ่ได้ เปิ้นขึ้นว่าหนึ่งแถมหนึ่ง ก็ใค่ลองผ่อว่ามันงามก่อ แต่มันก็งามนะกู้คน แต่ยังบ่ค่อยถูกใจ๋ เฮาก็เลยบ่ได้เสียสตางค์สักกำ เจอพ่อละจ้า กว่าพ่อจะได้กินเฉาก๊วยก็คือละลายไปนิดหน่อย ไม่ว่ากันเด้อ นี่เฮาก็ว่าจะปิ๊กละ บ่ฮู้จะซื้ออะหยังละ พอขึ้นรถมาน้องก็บอกว่าขอชิมพายหน่อยแล้วกัน ฉันก็หิวด้วยไง ไม่มีแฟนก็ให้น้องป้อนไปก่อนเนอะ กินไปกินมาไม่ใช่แค่ชิมละ หมดกล่องค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะกลับบ้านใช่ไหมทุกคน แต่ไปๆมาๆ พ่อก็บอกว่าขอแวะแมคโครสักหน่อยละกัน จำได้ไหมทุกคน คือแอ้เพิ่งมาซื้อของที่แมคโครเมื่อวันก่อนเอง เรากับน้องชอบกินอูด้งมาก แล้วเส้นอูด้งอันเนี้ยหายากมาก มาเมื่อไหร่ก็คือของหมดตลอดทุกคน วันนี้มาเจอน้องฉันก็เลยจัดไปสองห่อเลยจ้า ส่วนแม่ก็มาเลือกซื้อป๋า เพราะป้อบอกว่าใค่กิ๋นแก๋งป๋า เปิ้นก็ต้องเอาใจ๋ป้อสักหน่อย เสร็จแล้วเฮาก็มาเลือกกุ้ง เอาไปหน้อยเดียวก็ปออะ เฮาจะเอาไปไว้ใส่ชาบูบ่ได้ เอาไปนักก็บ่ใจ้มีใผกิ๋น ขี้คร้านแกะ นี่เราก็แวะซื้อ KFC นะทุกคน เย็นนี้เรากับแม่กินข้าวกันสองคน เพราะว่าพ่อกับน้องไม่อยู่ ก็เลยคิดว่าซื้อไก่เข้าไปกินเลยละกัน ซื้อไก่เสร็จแล้วก็ปิ๊กบ้าน บ่ได้ไปไหนละ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกเหมือนเดิม แต่แอ้ชอบนะ มันบ่ฮ้อนดีกู้คน คลิปวันนี้ก็บ่มีหยังอะ ไปละ ขอตั๋วไปกิ๋นไก่ก่อนเด้อ